สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 29 ตุลานะคะ ตอนนี้เวลา 4:17 น.เขาอยู่ที่นี่เลยค่ะ กาแฟเด็กน้อยนะคะ กาแฟ Posaho นี่ขอ มาไว้อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าตอนนี้สถานที่ขออนุญาตเจ้าของนะคะ ขออนุญาตเข้าไปรีวิวนะคะ มีป้ายแล้วค่ะ โครงการ เห็นไหมชุมชนนักเรียนหัวแม่สุรินทร์ แวะมาอัปเดต มีที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มีมุมชิงช้าด้วยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีมุมชิงช้าด้วย ชมวิวสวนข้าวเนี่ยคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะเกี่ยวตอนไหนเพราะว่า ไม่มีใครอยู่เลย มีป้ายตัวนี้นะคะ No alcohol แล้วก็ ที่นี่ไม่มี Wi-Fi ด้วยนะคะ เขาบอกว่าชมวิถีปากเกยอและชะนีจิบกาแฟนะคะ มีป้ายให้ วิวสวยเลยค่ะ วิวกำลังงามค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปข้างล่างอีกหน่อยนึงนะ ประมาณนี้ แต่มีป้ายบอกว่าข้างล่างอะที่โต๊ะนะคะ เขาห้ามนั่งด้วย นี่เลยค่ะ ป้ายเขาบอกว่าห้ามนั่ง มีมุมแบบนี้ด้วย น่าเซลฟี่มากๆ แต่เราไม่มีนางแบบ ถ่ายตัวเองก็กลม ส่วนที่ร้านนั้นก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ร้านนู้นนะคะ เปิดหลายที่ข้างล่างก็มี อุ๊ยแต่วิวดีค่ะ สวย มาค่ะอีกร้านหนึ่งคราวก่อนที่เข้ามายังไม่เสร็จแต่ตอนนี้เสร็จแล้ว น่าจะพร้อมเปิดให้บริการเร็วๆนี้แหละค่ะ มีเคาน์เตอร์ให้เรียบร้อย ไม้ฟากสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย ขออนุญาตเจ้าของนะคะ พร้อมมากแล้วมองเห็นวิวทางโน้น แจ่มมาก ว้าว ว้าวมากค่ะ ใครที่มีแผนว่าจะมาเที่ยวทุ่งบัวตองปีนี้นะคะ อย่าลืมผ่านมาแวะด้วยนะคะ สถานที่น่ารักมากเลยค่ะ คาดว่าจะมีอาหารตามสั่ง เพราะว่าเราเคยมากินข้าวไข่เจียวที่นี่ ใหม่ๆร้อนๆ อร่อยมาก มีเคาน์เตอร์ มีชิงช้าฮะ แล้วก็มีแบบสไลเดอร์อะสไลเดอร์ของเด็ก น่ารักอะ